สังคมโลกทั้งหลาย ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่น่ากลัวของการทำสงครามในปัจจุบัน การปะทะระหว่างอินเดียและปากีสถานในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นที่น่าสนใจและน่าติดตามมันทำให้เราเห็นถึงวิสัยทัศน์ใหม่ ที่รัฐบาลนิวเดลีเชื่อว่าจะนำไปสู่การทำสงครามใหม่ๆ ที่เป็นไปได้ อินเดียผู้นำเข้าอาวุธรายใหญ่ที่สุดของโลกกำลังมุ่งมั่นเพื่อเปลี่ยนโฉมตัวเองให้เป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ การส่งออกยุทโธปกรณ์ของอินเดียได้ถึงระดับสูงสุด เป็นประวัติการณ์ที่ สองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ตัวเลขนี้ยังถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับประเทศที่เป็นผู้ส่งออกมานานแล้ว แต่ก็เพิ่มขึ้นอย่างมากๆ จากปีก่อนหน้าและสูงกว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วถึง สามสิบสี่ เท่า การผลิตยุทโธปกรณ์ภายในประเทศก็ไม่พลาดพุ่งสูง เป็นประวัติการณ์ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าในเวลา ห้า ปี อินเดียกำลังส่งออกอุปกรณ์ป้องกันประเทศไปยังประเทศต่างๆ มากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ รวมถึงสหรัฐ ฝรั่งเศส และอาร์เมเนีย ซึ่งเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดมีสินค้าส่งออกตั้งแต่ขีปนาวุธ เรือ ปืนใหญ่ ระบบเรดาร์ เครื่องยิงจรวด แม้กระนั้นความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ในช่วงเดือนพฤษภาคม ถือเป็นความรุนแรงครั้งเลวร้ายที่สุด ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านมีผู้เสียชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบ รายจากการโจมตีตอบโต้ด้วยขีปนาวุธ โดรน และปืนใหญ่ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างชัยชนะและอวดว่าสามารถยิงเครื่องบินขับไล่ของอีกฝ่ายตกได้ การปะทะนี้ทำให้เราเข้าใจประสิทธิภาพของอาวุธใหม่ได้อย่างลึกซึ้ง มันเป็นข้อมูลที่ล้ำค่าสำหรับเราและพันธมิตรในอุตสาหกรรมที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่อาวุโสคนหนึ่งของกองทัพอินเดียกล่าว นายอโศกมาลิกจากบริษัทที่ปรึกษาธุรกิจ The Asia Group กล่าวว่าความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานเปรียบเสมือนการสาธิตทางตลาด ซึ่งทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาอาวุธและเทคโนโลยีใหม่ๆ งบประมาณกลาโหมของอินเดียเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมามีการลงนามในข้อตกลงการนำเข้าและการผลิตกับสหรัฐ ฝรั่งเศส และอิสราเอลเพื่อลดการพึ่งพายุทโธปกรณ์ของรัสเซีย ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์อาวุธรายหลักของปากีสถาน การผลักดันอุตสาหกรรมอาวุธของอินเดียเกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลนิวเดลีกำลังสร้างสมดุลความสัมพันธ์กับรัฐบาลวอชิงตัน และรัฐบาลมอสโกควบคู่กับการต่อต้านจีน ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์อาวุธรายหลักของปากีสถาน แต่ก็มีความท้าทายที่อยู่ในตัวการที่รัฐบาลวอชิงตันกำหนดภาษีสินค้านำเข้าจากอินเดียหลายรายการในอัตราสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลงโทษรัฐบาลนิวเดลีที่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียและส่วนประกอบโดรนขนาดเล็กที่สำคัญในสัดส่วน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากผู้ผลิตในจีน เครดิตภาพ เอ เอฟ พี